สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Big Paintball กัน วันนี้ เราก็มากับการเล่น Paintball แสนสนุก ถ้าพร้อมเราจะไปเล่นกันเลย ดูสิ ทุกคน เอ้ย ตอนนี้ก็ดูเหมือนเราจะอยู่ทีมน้ำเงินนะ เราต้องคอยโจมตีอีกทีมนึงแน่ๆเลย ดูเหมือนว่ามีคนทีมน้ำเงินเหมือนกันอ่ะเดี๋ยว ทีมน้ำเงินเหมือนเราหรือเปล่า เราต้องดูสัญลักษณ์นะ ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์แบบเขียวๆแบบนี้แสดงว่าใช่ เป็นเพื่อนเพื่อนทีมเรา แต่อีกทีมนึงก็ต้องถล่มทลายให้ได้นะ เฮ้ย ใครอะ เอาเป็นทีมแดงนี่เอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูเหมือนว่า มันจะยากเหมือนกันนะ ต้องมี เอา สวัสดีเจ้าหุ่นเป็นยังไงบ้าง สบายดีครับท่าน สบายดีครับท่าน เดี๋ยวเวลาไม่ถึงนาทีแล้ว เอ้ย เพื่อนตาย เพื่อนทีมตรงข้ามนี่นะ เฮ้ย มีเพื่อนตรงไหนบ้างเนี่ย ดูเหมือนว่าเก่งๆกันทั้งนั้น อุ้ยเรากลับ เราจับเขาได้ โอ้ย เราโดนยิง โธ่ เริ่มต้นใหม่เลย ไม่เป็นไร รอบหน้าเรายังมีเสมอแหละ เอ้า คนที่โดนยิงเราก็ตายไปแล้ว เอิม เฮ้ย เราจับได้อีกแล้ว ได้ตังค์ตั้งห้าพันเนี่ย เอ้า โดนยิงอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็กำจัดคนอื่นได้ เดี๋ยวก็โดนยิง อะไรกันแน่เนี่ย เราต้องชนะให้ได้ เอ้า แต่เราคงจะแพ้แล้วล่ะ เพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว ไม่เป็นไร ตอนนี้เราได้ตังค์มาหนึ่งพันละทุกคน เจ๋งไปเลย ใช่ไหมเอ่ย ใช่แน่ๆอ่ะ เอาด่านไหนดีเอ่ย เอาแคมปัสได้ไหม เออแต่คนโหวตคอนกรีตมากกว่า เราก็อยากเล่นคอนกรีตเหมือนกันนะ สุดท้ายได้ด่านคอนกรีตแน่ๆเลย นี่ อุ้ย เราจับเขาได้อีกแล้วอะ เพิ่งมาถึงก็โดนเพื่อนก็โดนยิงซะละ ทีมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เราอยู่ไกลเกินไปไม่ได้เหรอ เฮ้ย โดนยิงแน่เลย อู้ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย level up แล้ว สุดยอดไปเลย โอ้เราโดนยิงแล้วเหรอ ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม จับเพื่อนได้อย่างเก่งเลยอะเรา คอนกรีตวอลเนี่ย แบบนี้เหมาะกับการเล่นเพนบอลมาก เพราะว่าต้องมีการหลบหลบซ่อนๆ เฮ้ย ทีมตรงนั้นเอ้ยเดี๋ยวโดนสีชมพูยิง ไม่ได้การละ เอ้ย โธ่โดนคนปืนเรนโบว์ยิงซะได้ ไหนดูซิทุกคน เราต้อง โอ้โห ยิงคนตรงนั้นได้แล้ว โอ้นั่นแน่ โดนเข้าให้โดนเข้าให้ ยิงเลยนี่แน่นี่แน่ โดนอีกแล้วว้า ชนะไหมทุกคนเรามาลอง เฮ้ยเอ้ย โอ้โห เอาโดนซะงั้น โถไม่เป็นไร แค่นี้ก็เล่นเก่งแต่แย่อยู่แล้ว ตอนแรกเหมือนเล่นไม่เก่งนะแต่ว่าทำไปทำมาแล้วก็เก่ง เหมือนกันอ้าวโดนหุ่น โธ่โดนหุ่นยิงซะได้ อะไรเนอะเดี๋ยวเอาเป็นว่า เราขอลบก่อนไอ้เอ้ยเอา เพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจจะยิงเพื่อนนะแต่ว่าโดนเพื่อนเฉยเลย ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอย่างน้อยก็ได้เป็นแต้มไปเนอะ นี่แน่ อือหือ บูเลิฟลี่ตายเขาให้ อืม ทุกคนคะเราต้องชนะแน่ๆเลย โอ้โหสนุกมากเลยนะเล่นเพนบอลเนี่ย ทุกคนเจ๋งไปเลย เจ๋งไปเลย เราแบบต้องชนะแน่ๆเลยอะเล่นเพนบอล ทำทำตายไปหลายคนแล้วเอ้ย มีคนแอบอยู่หลังซอกตึกเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาโดนโดนอะไรอะ ไม่รู้ดิโดนคนหรือโดนหุ่นไม่รู้เหมือนกัน โดนหุ่นอะเราโดนหุ่นทุกคนเรามีมีหุ่นนะเรามีหุ่น ไงดีอะเราต้องโดนหุ่นยิงแน่เลยอะตลอดเวลาเลยอะ เฮ้ยมีคนมายิงหุ่นแล้ว เจ๋งมาก ดูเหมือนว่าตอนนี้โอ๊ยอือโอ๊ย ยิงเพื่อนไปแล้วอุ๊บอุ๊บอุ๊บเอาอมโดน <laughs> โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก็โดนยิงบ้างเดี๋ยวเราก็ยิงคนอื่นได้บ้างนะ ก็ต้องสลับกัน สีชมพูอย่าอย่าอย่าคิดแล้วว่าจะชนะ เอ้ยเอ้ยนี่แน่ แพ้เขาให้แพ้เขาให้เรา เราเป็นตัวดักเราเป็นตัวดักเราเป็นตัวดักใครเกิดตรงนี้ตายนะคะ เอ๊ะเราโดน ตัวดักโดนยิงซะละไม่เป็นไรตัวดักมาเกิดใหม่ตรงนี้ตรงที่มีคนพอดี นี่แน่ เอาโอ๊ยหืม เดี๋ยวนะ เอาดาวกระจายไปกิน เดี๋ยวเอาดาวกระจายไปกินโอ้โหไม่โดนไม่โดน โดนยิงซะเองโธ่ไม่เท่เลย เอาโดนยิงอีกแล้ว เฮ้ยเริ่มไม่เก่งเริ่มไม่เก่งความสามารถของ คนพวกนั้นเริ่มแบบ เก่งขึ้นนะฮะ เหมือนว่าเขาจะเริ่มเก่งขึ้นอุ้ยจับได้อีกแล้วจับได้อีกแล้ว เฮ้ยสนุกอะโอ้ย ตอนแรกก็เล่นงงๆว่าแบบเฮ้ยฉันจะชนะไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไปทำมามันก็ได้อยู่เด้อ ก็อยู่เด้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ หุ่น หุ่นพังซะเถอะเอ้ยเอ้ย โดนคนยิงเลยอะ เฮ้ยมาเกิดตรงซอกแคบๆมืดๆแบบนี้ ก็ใช่ว่าจะโดนโอ้ยโดนอีกแล้ว สนุกมากเลยอะแบบนี้โอ้ my god สนุกมากเลยจริงๆเรา ใครก็ไม่รู้ทำหุ่นระเบิดเดี๋ยว นี่นะ ยังเฮ้ยเอาโทโดนอีกแล้ว นั่นหุ่นหรือเปล่า โอ้ย เรา เราเรายิงคนอื่นได้นะแต่ว่าโดนหุ่นยิงตอบ ตอบกลับมีการยิงตอบกลับ เฮ้ย เอิม ทำยังเอ้ยโอ๊ยทำยังไงให้มันไม่ตายแล้วเนี่ย เกิดมาในซอกแบบนี้หลบกันดีกว่า เพราะว่าก็อาจจะไม่รอดแล้วก็ได้นะ นี่ทุกคนเราได้ตังค์หกพันสามร้อย เราจับคนได้เยอะเหมือนกัน แบบนี้สนุกเลยเอาจริง เออเอาคลาสสิกบ้างไหมเออ แบบไหนอะ สุดท้ายได้ คลาสสิกเหรอ เราไม่รู้เหมือนกัน เราก็แค่อยากจะมาเล่นเพนบอลแล้วนะ ปะเล่นเพนบอล คือเมื่อกี้แบบยิงได้หลายคนมาก คือมันมีหลายทีมไงมาเลยสนุก เอ้า เอ้า เอาโดนยิงเลย เอาแต่กระโดดกระโดดโธ่ มุมมองมันบั๊กอะทุกคน จอมันบั๊ก คือมันจะกดกระโดดให้อัตโนมัติ แล้วมันคือมันจะมัน โอ้ โอ้โห ไม่ได้การ ต้องไปจัดการฝั่งทีมสีน้ำเงิน เพราะว่าเราเป็นทีมสีแดง แต่เราก็รักสีแดงมากกว่าสีฟ้า โอ้ อ้าว <laughs> โดนยิง โดนยิง เอาใหม่ เกิดใหม่ ทำไมรอบเนี้ยด่านนี้มันไม่สนุกอะสงสัยมันเป็นเพราะแบบว่าทีมหนึ่งมันมีแบบคนเยอะมันก็แบบสนุกน้อยลงอะเพราะว่ามันจะแบบ ชอบยิงหลายคนมากกว่าแบบทีมแยกกันอะเออเพราะว่ามันจะช่วยกันจัดการแล้วมันคือจะยากเกินไปมันจะไม่สนุกเออ เออ โอ๊ยโดนอีกแล้วเออ นี่นาย อย่าอู้งานมาช่วยหน่อยเข้าใจปะ ทีมเดียวกันเนี่ยไม่ช่วยกันเลย ไม่ค่อยช่วยกันเท่าไหร่ นะ ต้องไปบุกทีมนั้นให้ได้ทุกคนเราต้องไปบุกทีมนั้นให้ได้ เฮ้ยเอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว จะไม่ให้ไปไหนแล้วใช่ปะเอาจริงๆยิง paintball ยิง paintball ยิง paintball รี่ยิง paintball รี่ โอ้ยโดนยิงอีกแล้วด่านนี้ยากเกินไปอ่ะ ไม่น่าเลือกด่านคลาสสิกเลยคลาสสิกมันยาก มันต้องแบบแยกทีมอะถ้าไม่แยกทีมมันจะแบบไม่สนุกอะ ทีมทีมละหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยมันจะสนุกกว่า อือหือ เฮ้ยเอาโดนอีกแล้ว โอ้ยากมากทุกคน <laughs> มีปืนแบบไหนบ้างอืม เอาง่ายๆเรามีตังค์เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย อ๋อนี่ไงนี่ไง ใช่ป่ะเรามีตังค์ประมาณ หมื่นห้าหมื่นห้าซื้อปืนอะไรได้บ้าง อันนี้ไปก่อน โอเค เอ่มแล้วเราก็เอาปืนนี้ deploy เฮ้ยปืนเท่ นี่ปืนอย่างเท่อะ <laughs> นี่มันปืนฉีดน้ำอืมปืนอย่างเท่ปืนอย่างเท่คือ ปืนคล่องตัวมากเอ้ยเธอคนนี้นี่นะ เอ้ยโดนอีกโอ้โห ทำไมเรายิงใครไม่ได้เลยอะด่านรอบนี้มันยากจริงๆ เฮ้ย ยากเกินไป เดี๋ยว เอ้าอือหืออือหือล่วงล่วง มีการล่วงด้วยอือหืออือหือ ยิงยิงแล้วก็แบบอุ้ย เราทำไมเรายิงไม่ได้เลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยนั่นมัน มันมีอีกทีมอือหือโดนอีกทีมยิงอีกแล้ว ยากอ่ะเออ อุตส่าห์เสียตังค์ซื้อปืนใหม่ไม่ได้ช่วยเลยเลย แต่ว่ารู้สึกแบบมันยิงรัวมากเลยอ่ะอ่าเวลายิงรัวมันรู้สึกสะใจไม่รู้ ยิงมั่วๆไปเลยเออยิงมั่วๆไปเลยโอ้โหโดน ยังไงก็ไม่พลาดกับคนคนนี้จริงๆทุกคน เพราะฉะนั้น ศัตรูคนนี้ไม่ยอมปล่อยไว้เด็ดขาด ทุกคนเราต้องแบบ ไปบุกทีมมันโดยอัตโนมัติไม่งั้นมันก็คงจะไม่รู้ ดูเฮ้ยบูเลฟลี่ที่เราฆ่าไปเมื่อรอบที่แล้วเอิม เขามาแก้แค้นแล้วสินะ จะจะรอดไหมเนี่ยครั้งนี้ ก็ไม่รู้ คอยติดตามชม ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะช่วยเราแบบว่ารอดต่อไปอะ เนอะ เฮ้ยเราจะรอดไหมเนี่ย โดนไม่รอด ไม่รอดจริงๆทุกคน คือบอกแล้วมันไม่ไม่รอดจริงๆเอาจริงคือมันจะยากอะไรนักหนาก็แค่เล่น paintball เอ้ย โดนอีกแล้วบูเลิฟลี่เลเวลสามเองนะ เราเลเวลสองจะไปต่อต้านเขาได้หรือ อ๋อ มันมีตัวตัวเล็งด้วย อ๋อปืนนี้มันดีตรงที่มันมีที่เล็งเหรอ เข้าใจแล้วเข้าใจคำคำว่าเล็งละเอ้ยไม่โดน เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย.